ต้องเกียร์ 8 นะครับ ใช้ความเร็วอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็น่าสิว่าสิคาดว่าสิแล่นบ่ฮอด 60 หรอกครับ เพราะว่ารถบรรทุกลงมาก่อนหน้านี่หลายหลายคันแล้ว ประมาณสองสามสี่คันนะครับ มันแล่นได้เลนเดียว น่าสิไปชะลอ Siri ก็แจ้งเตือนดีดี เหยียบเส้นซ้ายเส้นขวาอยู่ ช่วงนี้ขวาอย่างเดียวเด้อ โทษหลายๆ รถตัก รถน้อยนะครับ เพราะว่า <coughs> ทางนี้แล่นได้เลนเดียว ต้องคอยลงไปนะ ข้างหน้าน่าจะเหลือเลนเดียว รถเยอะ รถเยอะ จ้า สวัสดี สวัสดี Siri ออกตัวกะทันหัน Siri ว่า เกียร์ 5 ความเร็ว 30 นะครับ บ่ถึง 30 25 มาสิบีบเลนเดียว ค่อยลงนะครับ ฝนตกพร้อม ทางมื่น <coughs> ฝนตกทางลื่น ถนนลื่นนะครับ วิ่งได้เลนเดียว คันนี้เพิ่นสิเข้า มา เข้ามา เอารถเบานะ ให้เข้าก่อน รถน้อยใจเย็นนะครับ รถน้อย เกียร์ 3 เกียร์ 2 นะครับ 3 บ่ไหว 3 เร็วโพด สิริก็ให้รูดแต่ใบขับขี่ เบรกก็รูดใหม่ <laughs> ไฟแดงก็รูดใหม่ ใบขับขี่ของคุณถูกต้องคือบ่ว่า
ใบขับขี่ถูกต้อง ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
เกียร์ 2 ครับ ลงเกียร์ 2 อันนี้ลง ทางนี้ลง 60 บ่ได้ครับ มันทางเลนเดียว แต่ฝั่งทางปักธงชัยอะ ลง 60 ได้ครับ เกียร์ 8 แต่ว่าฝั่งพุ้นรถหนักนะครับ เฮาชำนาญแล้ว เฮาก็เลยลงเร็วนะครับ ถ้าบ่ชำนาญเฮาก็ลงช้านะครับ แต่เฮารถหนักลงนี่ เฮาก็ได้ลงแบบหมู่คือกันนะครับ ลงเกียร์ 3 นะครับ ลงเกียร์ 3 เกียร์ 2 คือกัน รถหนัก เพราะหม่องนี้มันยาวแฮงนะ ทั้งยาวทั้งสั้น จาก 5 บาท ม.5 บาท ลงไปหาอันโค้งภูโทนนะครับ ทั้งยาวทั้งชัน เลยโค้งภูโทนลงไปอีกก็ลงไปอีก แต่ว่ามันบ่ชันส่ำเนิน 5 บาทนะครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
สิริเอ้ย สิให้อ้ายรูดดูแท้ ใบขี่อ้ายน่าสิตายเบิดละ
สวัสดีค่ะ ใบขับขี่ของคุณถูกต้อง ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
บ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่นะครับ บ่มีเสียงคนร้องน่าจะบ่ติดนะ เสียงดนตรีได้ยินบ่ เคาะไปค่อยๆ ถ้ามันเปิดไว้มันสิติดลิขสิทธิ์นะครับ ไผใช้เส้นทางนี้ก็ระมัดระวังแหน่เด้อครับ เห็นคลิปเห็นหยัง ช่วงนี้มันเฮ็ดถนนเฮ็ดทางใหม่นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ ไผมาทางนี้ก็ระมัดระวังแหน่เด้อครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เฮาเฮ็ดช่องต่อไป เดี๋ยวมีคลิปอิหยังดีๆ เฮาเอามาฝากพี่น้องอีกครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
น่ะ รูดไปว่าหั่นยังว่าใบขับขี่สำเร็จ เบรกเบิดบ่ เบรกไหม้ เบรกฮ้อนนะครับ รถแก๊สนะครับ รถไอ้อิหยังก็ ดับเบิลอี 345
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
คือสิให้อ้ายรูดดูแท้สิ
ฮีโน่คอนเน็ก สวัสดีค่ะ ใบขับขี่ของคุณถูกต้อง ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
โอ้ย มอนรถเก๋ง เปิดไฟสูงเลยเว้ย ตัดหมอกพร้อม ขนาดเฮาอยู่เทิงเฮายังเหลื่อมตานะ <laughs> บ่สนใจรถคันทางหน้าเลย ค่อยๆไปค่อยมาเด้อ พุ้น ปาดซ้ายปาดขวาเลย รถน้อยขึ้นเขาเด้ ค่อยๆ ใจเย็นๆ จั่งใดก็ฮอดครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย ยังไงก็ถึง อันนี้มันบ่แม่นทางปกตินะครับ มันทางขึ้นเขาลงเขา ใจเย็นนะครับ ใจเย็น พอทางเรียบแล้วจึงเหยียบเลย ไม่มีใครว่านะครับ ทางขึ้นเขาก็ระมัดระวัง ไปปาดหน้าเบรกใส่เขานี่อันตรายเด้ รถใหญ่เขาขึ้นมา เขาสิถอนต่อนะครับ ถอนเกียร์เผลอๆ เบรกบ่อยู่นี่รถไหลนะครับ
คุณขับรถถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้ว ขอบคุณค่ะ
ปิดช็อคเบรกก่อน นะ รูดให้รูดอีกละ อ้ายรูดแล้วหั่น เปิดช็อคเบรกนะครับ ช็อคเบรกก็ช่วยชะลอความเร็วได้นะครับ
คุณออกตัวกะทันหัน มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุ กรุณาเลือกไปขับขี่ด้วยค่ะ
นี่คือสิให้อ้ายรูด เหยียบเบรกบ่ได้ <laughs> รูดใบขับขี่ปานนั้น
กรุณาเลือกใบขับขี่ด้วยค่ะ
บ่ทันฮอดโค้งปู่โทนนะครับ ข้างหน้านี่แหละโค้งปู่โทน ตอนนี้ยังใส่เลนเดียวอยู่นะครับ สองเลนแล้ว แซงนะครับ
คุณออกตัวกะทันหัน มีโอกาสทำให้เกิด
เลย ต่อ 7 ครับ 8 เลย โค้งปู่โทนข้างหน้านะครับ นี่แหละ โค้งปู่โทน ศาลปู่โทนตรงนี้นะครับ สาธุ รักษารักษาลูกหลานเด้อ การเดินทางปลอดภัยสู่ทุกคนนะครับ อันนี้เราก็ลงเกียร์ 8 นะครับ เห็นบ่ ฮอยบาริเออร์แตกเรียบร้อย ฮอยประสบการณ์ เรียบร้อยเลย เลนเดียวอีกแล้ว สำหรับผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ผู้ใดรวยอยู่ก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ผู้ใดจนอยู่ก็ขอให้พ้นจากความจนนะครับ พ้นจากความทุกข์ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนนะครับ ปู่ก็ลัดคิวให้พี่น้อง FC ผมแหน่เด้อ เพิ่นรอคิวมาโดนแล้ว หลายปีแล้ว ลัดคิวให้เพิ่นไวๆ แหน่ <laughs> บ่ต้องลัดคิวให้ผมก็ได้ เอาลัดคิวให้พี่น้อง FC ผมก่อน